ตอนกิ่งต้นเยลลี่ไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ รากเต็มถุงแล้วค่ะ รากเต็มอย่างนี้ต้องตัดกิ่งตอนนำไปปลูกลงกระถางเลยนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกิ่งตอนเยลลี่ที่ต้นนะคะ ว่าออกรากแข็งแรงหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่ค่ะกิ่งนี้นะคะ อายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ รากเต็มเลย รากเต็มตุ้มตอนหรือเต็มถุง อย่างนี้เราต้องตัดและนำไปปลูกลงกระถางเลยนะคะ เวลาตัดเราตัดที่ใต้ถุงนะคะ เนี่ยที่ใต้ถุงตรงนี้ตัดเลยค่ะ อ่าตัดเลย อ่าตัดได้แล้วนะคะ พอดีตัดมือเดียวค่ะ ก็จะมีแผลเกิดขึ้นที่ต้นแม่นะคะ นี่คือแผลที่เกิดขึ้นที่ต้นแม่ แต่ต้นเยลลี่เขาจะเซ็ตตัวเองนะคะ เอ่อแผลนี้ย่าย่าไม่ได้ทาปูนแดงนะคะ สองสามวันเขาก็จะแห้งเองค่ะ แล้วต้นก็ไม่ได้เป็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ต้นเยลลี่เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงพอสมควรค่ะเพื่อนๆ พอเราตัดกิ่งตอนตัดกิ่งเขาออกนะคะ เขาก็แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แผลเขาก็จะแห้งเองค่ะ แต่ถ้าเราไม่สบายใจเราเราเอาปูนแดงมาทาก็ได้นะคะ เพื่อความสบายใจ แต่ย่าย่าไม่ได้ทาปูนแดงที่แผลนะคะ ก็ไม่เคยเกิดปัญหาใดๆเลยค่ะ ตัดกิ่งตอนเสร็จแล้วก็ถือโอกาสเด็ดใบเยลลี่ติดไม้ติดมือ ไปทำน้ำปั่นกินดีกว่านะคะ อ่าใบเยลลี่ที่ย่าย่าอ่านศึกษาความรู้มานะคะ เขาบอกว่ามีคลอโรฟิลล์สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระทานแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆอีกนะคะ เสียงยังคงแหบอยู่ค่ะ เพราะยังเป็นฤดูกาลของลองกองนะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานและชอบทานทุกวันเลยค่ะ นำใบเยลลี่ไปล้างให้สะอาดและดึงก้านกลางใบออกนะคะ เพราะก้านกลางนี้จะแข็งค่ะ ดึงออกทุกๆใบเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดใบเยลลี่แล้วใส่ลงในโถปั่นนะคะ เติมน้ำอุ่นไปเท่าจำนวนที่ต้องการ ปั่นสังเกตว่าพอละเอียดแล้วนำไปกรองในกระชอนตาถี่ค่ะ เราจะได้น้ำเยลลี่ที่พร้อมดื่ม เพื่อช่วยชะลอวัย กันแก่ ลองดูนะคะ ว่ากันได้หรือเปล่า หรือนำน้ำไปเทใส่ภาชนะ แช่ในตู้เย็น ราวสองชั่วโมง เราก็จะได้วุ้นเยลลี่จากธรรมชาติ ตัดเป็นชิ้นๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เครื่องดื่มและอาหารว่างจากเยลลี่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอากิ่งตอนที่ตัดมาเมื่อเช้ามาปลูกกันละค่ะ นี่คือกิ่งที่ตัดมานะคะ อาจจะมีความสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆ อาจจะมีสองกิ่งติดกันอยู่นะคะ รากแข็งแรงค่ะ รากกำลังเดินดีนะคะ อ่าเมื่อกี้ย่าย่าแกะออกก็ลืมถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูค่ะ อ่าถุงยังอยู่นะคะ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมดินกันเลยค่ะ เน้นดินที่มีความร่วนโปร่ง ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีอินทรีย์วัตถุสูง หรือเพื่อนๆใช้หน้าดินที่อยู่แถวๆบ้านใต้โคนต้นไม้ก็ได้นะคะ พอดีย่าย่ามีดินเก่าที่มีอยู่ที่บ้านค่ะ กระถางมีรูใหญ่มาก ก็หาวัสดุที่ไปอุดรูก่อนนะคะ ดินจะได้ไม่ร่วงลงไปค่ะ จะใช้มะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆ เลือกไปแล้วก็ใส่ไปที่ก้นกระถางก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ดินที่เราเตรียมไว้ ลงไปรองที่ก้นกระถางนะคะ เสร็จแล้วนำต้นพันธุ์ลงปลูก ไม่ต้องแกะขุยมะพร้าวที่ตุ้มตอนที่ห่ออยู่ที่รากนะคะ ใส่ลงไปทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวรากก็จะโผล่พ้นจากขุยมะพร้าวตรงนั้นเองนะคะ ใบล่างๆเราก็ดึงออกเพื่อความโปร่งของลำต้นค่ะ ดึงออกสักใบสองใบนะคะ ดูความเหมาะสมค่ะ ทีนี้เราก็ปลูกไปตามปกติเหมือนเราปลูกต้นไม้โดยทั่วๆไปค่ะ โดยการใส่ดินลงไปให้เต็มกระถาง แล้วใช้มือกดดินรอบๆกระถาง เบาๆนะคะ อย่ากดตรงโคนต้นค่ะ เพราะตรงโคนต้นจะมีราก เดี๋ยวรากจะกระทบกระเทือน นำไม้ไผ่ผ่าซีกมาเป็นหลักยึดนะคะ ลำต้นปลูกใหม่ รากยังไม่แข็งแรงค่ะ ลำต้นค่อนข้างสูง หากลมพัดไปพัดมา ลำต้นยกไปยกมาก็จะกระทบกระเทือนถึงรากนะคะการผูกเสาหลักให้กับต้นไม้ปลูกใหม่ ต้องผูกสองจุดนะคะ ถ้าผูกจุดเดียวอาจเสี่ยงกับการหักได้ค่ะ กิ่งตอนต้นนี้เขามีลำต้นสูงนะคะ ย่าย่าต้องใช้ไม้ไผ่อีกอันหนึ่ง มาประคองลำต้นไว้ค่ะ และผูกไว้กับ เอ่อ ตรงนี้กับก๊อกน้ำนะคะ กลัวลมพัดแล้วเขาจะโยกค่ะ เดี๋ยวตั้งใจว่าจะตัดปลายเขาออกนะคะ เพราะว่าเขายาวเกินไป การตัดปลายออกก็จะทำให้เขามีทรงพุ่มที่สวยค่ะ หากเราไม่ปลูกลงกระถาง นำไปปลูกลงดิน ต้นจะเติบโตได้เร็วมากกว่าปลูกในกระถางนะคะ เลือกพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมขังนะคะ เยลลี่ไม่ชอบน้ำขังอยู่ที่โคนต้นค่ะ เมื่อปลูกลงดินรากจะขยายตัวและยืดยาวได้เร็วค่ะ ส่งผลให้กิ่งและใบเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ จะเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่ เราก็สามารถเก็บใบได้ทุกวันเลยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย